สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศและเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ 23 กรกฎาคม 2565 พี่น้องครับ ถึงแม้ว่าวันนี้เราไม่บังคับให้สวมหน้ากากอนามัยนะครับ แต่เรายังคงจำเป็นครับ ต้องช่วยกันป้องกันการระบาดของ COVID-19 ด้วยการสวมหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าที่ถูกต้องครับนะครับ เพราะว่าขณะนี้มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและเป็นจำนวนมากของ COVID-19 นะครับ รวมทั้งพี่น้องครับ เรายังคงจะต้องฉีดวัคซีนให้ครบ รวมทั้งเข็มกระตุ้นอย่างน้อย 3 เข็ม จะได้ช่วยป้องกันการเสียชีวิตนะครับ ทีนี้มาดูครับ วันนี้ครับ เรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น 2,578 ราย เป็นการติดเชื้อในประเทศ 2,577 ราย จากต่างประเทศเพียง 1 รายครับ ทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั้งสิ้น 4,573,463 ราย วันนี้ครับ เรามีผู้เสียชีวิต 29 คนด้วยกันนะครับ แล้วก็เรายังมีอีก 24,700 ราย อยู่ในกระบวนรักษาพยาบาล COVID-19 โดยพบว่ามี 12,000 กว่ารายอยู่ในโรงพยาบาลสนาม Hospital Home Isolation แล้วก็อีก 11,000 กว่ารายอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ มาดูครับ วันนี้มีผู้เสียชีวิต 29 รายสูงนะครับ เกือบ 30 ราย โดยเราพบว่าผู้เสียชีวิต 29 คนในวันนี้นะครับ เป็นกลุ่มเปราะบางทั้ง 29 คนครับ 100% นะครับ แล้วก็ใน 29 คนในวันนี้ที่เสียชีวิตมี 22 คนที่ฉีดวัคซีนรวมทั้งเข็มกระตุ้นไม่ถึงเข็มกระตุ้น 3 เข็มนะครับ ซึ่งมี 22 คนใน 29 คนเป็นจำนวน 76% ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรานะครับ เราพบว่าผู้ที่มีความเสี่ยงคือผู้ที่กลุ่มผู้เปราะบาง และฉีดวัคซีนไม่ครบรวมทั้งเข็มกระตุ้นอย่างน้อย 3 เข็ม จำเป็นครับ ถ้าเราแก้ไขตรงนี้โดยการฉีดวัคซีนรวมทั้งเข็มกระตุ้น 3 เข็มในกลุ่มผู้เปราะบาง เราจะไม่มีผู้เสียชีวิตมากมายอย่างนี้นะครับ ทีนี้มาดูครับ มาดูลักษณะการระบาดของโลกและของประเทศไทยในวันนี้นะครับ การระบาดของโรควันนี้ยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับนะครับ โดยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงขึ้นเป็นอย่างมาก จำนวนเกือบถึง 1 ล้านรายใน 1 วันนะครับ ระยะนี้จะเข้าใกล้เฉียดหรือมากกว่า 1 ล้านรายต่อวันนะครับ ส่วนผู้ที่เสียชีวิตครับ กลับตรงกันข้ามกับลดลงหรือมีการเสียชีวิตในระดับต่ำๆมีเพิ่มขึ้นบ้างครับนะครับ เพราะฉะนั้นการระบาดในเที่ยวนี้มีความรุนแรงลดน้อยลง เสียชีวิตน้อยลง แต่ว่าระบาดรวดเร็ว แล้วก็เป็นจำนวนมากนะครับ โดยจริงๆแล้วนะครับวันนี้ การระบาดกระจุกตัวอยู่ในยุโรป และกระจายตัวไปในที่อเมริกาเหนืออเมริกาใต้ มาในเอเชียบ้างออสเตรเลียบ้างแต่ในวันนี้ครับ เราจะเห็นภาพอีกภาพหนึ่ง คือที่ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นประเทศในเอเชียมีการระบาดมากที่สุดในโลก และระบาดอย่างรวดเร็วครับนะครับ และพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ โดยวันนี้ครับ อันดับที่ 1 ของโลกนะครับ เป็นประเทศญี่ปุ่น มีผู้ติดเชื้อระดับ 80,000 กว่ารายเกือบ 200,000 รายครับนะครับอันดับที่2เป็นสหรัฐอเมริกามีผู้ติดเชื้อระดับ 100,000 รายเท่านั้นนะครับอันดับ3 4 และ 5 เป็นเยอรมนีฝรั่งเศสและอิตาลี มีผู้ติดเชื้อน้อยกว่า 100,000 รายครับคือ 90,000 กว่าราย 70,000 กว่าราย 74,000 กว่ารายและ 71,000 กว่ารายตามลำดับนะครับ ส่วนเกาหลีใต้อยู่อันดับที่6ครับมีผู้ติดเชื้อระดับ 68,000 กว่ารายไต้หวันครับอยู่อันดับที่11ดีขึ้นเป็นอย่างมากมีผู้ติดเชื้อเหลือเพียง 24,000 กว่ารายครับประเทศไทยนะครับอยู่อันดับที่37มีผู้ติดเชื้อระดับพันครับ 2,400 กว่ารายแต่รายงานยอดของประเทศไทยนี้เป็นผู้ที่อยู่รักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับ นอกโรงพยาบาลมีมากกว่านี้หลายเท่าครับอาจจะถึง10เท่านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้การระบาดยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและระบาดอย่างรวดเร็วในระดับโลกนะครับส่วนของประเทศไทยเรานะครับเรายังคงเห็นตัวเลขที่เราอยู่ในระดับที่เรียกว่า ขาลงนะครับที่มาดูครับมาดูญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นขณะนี้นะครับเป็นการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอน BA.5 ระบาดอย่างหนักครับมีผู้ติดเชื้อรายวันขณะนี้เป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วนะครับซึ่งจำนวนล่าสุดนะครับพบว่ามีมากกว่า 200,000 รายต่อ1วันนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศญี่ปุ่น เป็นข้อเตือนใจพี่น้องคนไทยเป็นอย่างดีนะครับว่าเราจะประมาทไม่ได้ถึงแม้ว่าจะมีอาการไม่มากนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่บังคับให้สวมหน้ากากอนามัยแต่เรายังคงจำเป็นต้องป้องกันการติดเชื้อนะครับ แล้วก็ที่ญี่ปุ่นครับ ผู้ที่ติดเชื้อส่วนใหญ่ยังคงรักษาตัวที่บ้าน มีโรงพยาบาลบางแห่งครับโรงพยาบาลบางเมืองที่ตึงตัวเพราะมีผู้ที่ติดเชื้อเข้าไปรักษาเป็นจำนวนมากนะครับทางการญี่ปุ่นขณะนี้นะครับกำลังระดมให้มีการฉีดวัคซีนเข็มที่4นะครับเห็นไหมครับฉีดวัคซีนเข็มที่3ไปแล้วจะต้องฉีดต่อมาอีกเข็มที่4นะครับ ให้กับใครบ้างครับ ให้กับผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวที่ภูมิต้านทานไม่ดีและบุคลากรทางการแพทย์ ที่จำเป็นต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์ฉีดเข็มที่4เพราะว่าต้องป้องกันไม่ให้บุคลากรเหล่านี้ติดเชื้อจึงจะมีคนบุคลากรที่ดูแลผู้ที่เจ็บป่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นวันนี้ครับมีผู้ที่ ติดเชื้ออย่างท่วมท้นจำเป็นครับต้องให้บุคลากรทางการแพทย์เป็นน้อยที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นครับ เป็นตัวอย่างที่ดีที่เป็นอุทาหรณ์สำหรับบ้านเรานะครับขณะที่ญี่ปุ่นขณะนี้มีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากแต่ว่ามาตรการป้องกันเขากลับลดลงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผู้ที่ติดเชื้อรักษาตัวเองที่บ้านได้นะครับแต่ก็ยังทำให้โรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลครับตึงตัวในการรักษาผู้ป่วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเรายังคงจำเป็นต้องใช้มาตรการ 2U นะครับช่วยกันต่อไปครับทีนี้มาดูกันต่อครับการระบาดของประเทศไทยนะครับเรียนให้ทราบแล้วเราอยู่ในขาลงนะครับถึงแม้ว่าระยะนี้เราจะเห็นตัวเลขนะครับว่าเราสูงขึ้นเกือบถึง 3,000 รายต่อวันนะครับแล้วก็ค่อยๆลดลงมานะครับ แต่ว่า ยังไม่เห็นเป็นระลอกใหม่อย่างชัดเจนยังคงเป็นระลอกเก่าที่มีการ มีการชะลอตัวลงของการลดการระบาดลงนะครับรวมทั้งผู้เสียชีวิตด้วยนะครับทีนี้มาดูต่อครับ สำหรับบ้านเราในวันนี้นะครับผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นครับจาก 2,400 รายเมื่อวานนี้เป็น 2,500 กว่ารายนะครับแล้วก็คาดว่าตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อนอกโรงพยาบาลคาดว่าสัปดาห์หน้าจะเห็นตัวเลขของสัปดาห์นี้ซึ่งน่าจะมากกว่าเดิมนะครับทีนี้มาดูกันต่อครับขณะนี้นะครับประเทศไทยเรานะครับทุกคนต้องช่วยกันครับใช้มาตรการ2อยู่นะครับกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดก็มีผู้ติดเชื้อจำนวน เพิ่มขึ้นนะครับในอัตราที่ใกล้เคียงกัน ในวันนี้ครับ เราพบว่าผู้ที่ติดเชื้อเดิมตามต่างจังหวัด ที่ไม่ใช่กรุงเทพมหานครนะครับจะมีผู้ติดเชื้อไม่เกิน100รายแต่วันนี้มีเกิน100ราย2จังหวัดครับและจังหวัดที่มาใหม่ก็คือจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมีจังหวัดสมุทรปราการกับอุตรดิตถ์วันนี้เพิ่มขึ้นมากกว่า100รายนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เราได้มีการกระจายตัวของการระบาดเพิ่มขึ้น นะครับไปยังจังหวัดต่างๆด้วยจำเป็นครับต้องช่วยกันต่อไปนะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็เพิ่มขึ้นครับ จาก 1,400 กว่ารายเป็น 1,600 กว่ารายนะครับแล้วส่วนใหญ่วันนี้ครับกรุงเทพมหานครมีถึง 62% ของทั่วประเทศเพราะฉะนั้นการเพิ่มการระบาดวันนี้ยังคงมีมากอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับว่าวันนี้เราอยู่ในระยะที่ขาลงแล้วก็เป็นระยะที่ หลังการระบาดใหญ่จำเป็นครับต้องช่วยกันไม่ให้การระบาดเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เราจำเป็นครับต้องใช้มาตรการ2อยู่นะครับทีนี้มาดูกันต่อนะครับอยู่แรกจะช่วยป้องกันการติดต่อได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหน เพราะว่าถ้าเราสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะครับ นั่นแหละครับจะช่วยป้องกันไม่ว่าสายพันธุ์ใดก็ตามป้องกันได้เป็นอย่างดีนะครับโดยที่พี่น้องต้องสวมหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าที่ถูกต้องโดยให้กระชับกับใบหน้านะครับแล้วก็เว้นระยะห่างให้ได้นะครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับจะช่วยป้องกันได้เป็นอย่างดีครับและอีกอันหนึ่งก็คือฉีดวัคซีนให้รวมถึงเข็มกระตุ้น3เข็มเหมือนอย่างญี่ปุ่นวันนี้นะครับต้องให้ผู้ที่มีความเสี่ยงฉีดถึงเข็มที่4รวมทั้งประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องทำเช่นนี้ครับในวันนี้ครับ องค์การอนามัยโลก ได้ประกาศให้โรคฝีดาษวานรเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขนะครับซึ่งประกาศเป็นโรคที่2หลังจากที่ประกาศให้ COVID-19 เป็นภาวะฉุกเฉินเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับซึ่งการระบาดครั้งนี้ เดิมการระบาดมีไม่มากนะครับแต่ขณะนี้เนี่ยได้มีการระบาดเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเดือนที่แล้วปลายเดือนมิถุนายนนะครับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นถึงประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้องค์การอนามัยโลกต้องประชุม หลายครั้งที่จะตัดสินใจให้ประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินเพราะว่า ขณะ ปกติแล้วนะครับการระบาดของฝีดาษวานรจะระบาดอยู่ในทวีปแอฟริกา2โซนครับแอฟริกากลางกับแอฟริกาตะวันตก โดยเฉพาะยิ่งเที่ยวนี้ครับเป็นการติดเชื้อที่ออกมาจากแอฟริกานะครับซึ่งมาจากแอฟริกาตะวันตกที่มีอาการไม่รุนแรงมาก แต่ว่าได้กระจายไปในหลายประเทศทั่วโลกนะครับในหลายประเทศครับ70กว่าประเทศ แล้วก็มีผู้ที่ติดเชื้อมากกว่า 16,000 รายระยะเรียนให้ทราบแล้วนะครับแล้วก็เราพบว่าบุคคลที่มีความเสี่ยงคือพวกชายรักร่วมเพศแต่ว่าขณะนี้ได้มีการระบาดไปสู่ทารกแล้วก็เด็กนะครับเพราะว่า คนเหล่านี้ครับ ไม่ได้รับวัคซีนไม่ได้รับการปลูกฝีไข้ทรพิษผู้ใหญ่หลายคนครับได้รับการปลูกฝีไข้ทรพิษจึงมีการติดเชื้อไม่มากนักนะครับแล้วก็ ในยุโรปครับยังเป็นศูนย์กลางการระบาดนะครับ แล้วก็ที่อื่น ประเทศอื่นๆทั่วโลกนะครับมีความเสี่ยงปานกลางครับนะครับแต่ว่าการระบาดของฝีดาษวานรก็ไม่รวดเร็ว แล้วก็รุนแรงเหมือนอย่าง COVID-19 นะครับจำเป็นครับที่จะต้องสัมผัสอย่างใกล้ชิดแล้วก็ยังไม่มีพบผู้เสียชีวิตนอกแอฟริกามีบ้างเล็กน้อยที่แอฟริกานะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้การระบาดของฝีดาษวานรถึงแม้ว่าจะประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขแล้วก็ตาม แต่ยังคงไม่จำเป็นต้องระงับการเดินทางหรือกิจกรรมทางการค้าของคนทั่วโลกนะครับก็เพียงแต่ขอความร่วมมือจากนานาชาติให้ร่วมมือป้องกันเฝ้าระวังและป้องกันการระบาดของฝีดาษวานรครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับสรุปสถานการณ์ในวันนี้ได้ว่าสถานการณ์การระบาดของโลกได้ของ COVID-19 นะครับได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้ติดเชื้อรายใหม่แม้จะมียอดรายงานที่ต่ำกว่ายอดที่แท้จริงหลายเท่า ยอดที่รายงานระยะนี้นะครับจะมีประมาณ1ล้านรายต่อวัน แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตยังคงเดิมมีการเพิ่มขึ้นบ้างแต่ยังคงอยู่ในระดับต่ำตรงข้ามกับยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับการระบาดของ COVID-19 ยังคงมีจุดศูนย์กลางการระบาดอยู่ที่ยุโรปและกระจายออกมามากที่ทวีปอเมริกาเหนือทวีปอเมริกาใต้แต่ในระยะนี้ครับญี่ปุ่นกลับเป็นประเทศที่มีการระบาดมากที่สุดในโลกโดยมีผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในวันนี้ครับใกล้ระดับ 200,000 รายต่อวันนะครับทำให้เราประมาทต่อการระบาดของ COVID-19 ที่เป็นสายพันธุ์โอมิครอน BA.4 และ BA.5 ไม่ได้เด็ดขาดถึงแม้ว่าจะมีอาการน้อยนะครับ การระบาดในระดับโลก ผู้ติดเชื้อรายใหม่อันดับ1เป็นประเทศญี่ปุ่นครับซึ่งมีผู้ติดเชื้อ 180,000 กว่ารายสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับที่2ครับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ระดับ 100,000 รายต่อมานะครับอันดับที่3 4 5ได้แก่เยอรมนีฝรั่งเศสและอิตาลี มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 92,000 กว่าราย 74,000 กว่ารายและ 71,000 กว่ารายตามลำดับนะครับ เกาหลีใต้และไต้หวันอยู่ในอันดับที่6และ11ครับโดยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ระดับ 68,000 กว่าราย แล้วก็ 24,000 กว่ารายครับส่วนประเทศไทยอยู่อันดับที่37ครับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ระดับ 2,400 กว่ารายนะครับ ในญี่ปุ่นครับซึ่งมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและเป็นจำนวนมากซึ่งมาจากสายพันธุ์โอมิครอน BA.5 เป็นหลัก มีการรักษาตัวที่บ้านรักษาตัวนอกโรงพยาบาลเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่มีโรงพยาบาลหลายแห่งในญี่ปุ่นครับที่มีผู้ติดเชื้อเข้ารักษาพยาบาลเป็นจำนวนมากทำให้มีการตึงตัวในการรักษาพยาบาลรัฐบาลญี่ปุ่นครับได้เร่งระดมฉีดวัคซีนเข็มที่ 4 ให้กับกลุ่มเปราะบางโดยมีผู้สูงอายุเป็นหลักรวมทั้งผู้ที่มีโรคประจำตัวที่สร้างภูมิต้านทานได้ไม่ดีและกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ป่วยน้อยที่สุดเพื่อเป็นกำลังรักษาในผู้ที่ติดเชื้อ COVID-19 อย่างท่วมท้นในเวลานี้นะครับ เหตุการณ์ในญี่ปุ่นครับเป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เราเห็นว่าเราจะประมาทกับโควิดไม่ได้นะครับถึงแม้ว่า BA.4.5 จะมีอาการไม่มาก พี่น้องครับพี่น้องต้องเคร่งครัดในมาตรการ2อยู่นะครับ การระบาดของไทยแม้ตัวเลขยังอยู่ในขาลงแต่เริ่มมีตัวเลขที่บ่งถึงการระบาดมากขึ้น ผู้ติดเชื้อรายใหม่รายวันนะครับยังคงแกว่งตัวในระดับที่สูงขึ้นการเสียชีวิตมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นรวมทั้งผู้ป่วยหนักได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ พี่น้องต้องระวังนะครับวันนี้ครับองค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้โรคฝีดาษวานรเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขซึ่งเป็นโรคที่2หลังจากที่ได้ประกาศให้ COVID-19 เป็นภาวะฉุกเฉินของโลกเมื่อ2ปีก่อน ซึ่งเดิม ฝีดาษวานรมีการระบาดในแอฟริกาอยู่เป็นปกติแต่ขณะนี้ครับได้ระบาดออกมานอกทวีปแอฟริกาและกระจายไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกกว่า70ประเทศ โดยมีผู้ติดเชื้อมากกว่า 16,000 รายแล้วก็มีการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นจำนวนมากถึง 77% ตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้ว นะครับแล้วก็มีชายรักร่วมเพศเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงที่สุด ขณะนี้ยุโรปครับเป็นศูนย์กลางการระบาดประเทศอื่นๆทั่วโลกมีความเสี่ยงปานกลางขณะนี้มีการระบาดไปยังเด็กแล้วนะครับรวมทั้งเด็กทารกซึ่งผู้ใหญ่หลายคนครับยังคงมีภูมิต้านทานจากการปลูกฝีไข้ทรพิษอยู่เด็กจึงมีโอกาสเสี่ยงต่อการติดโรคและเป็นสัญญาณเตือนภัยการระบาดนะครับ แต่การติดต่อก็ยังไม่รวดเร็วและง่ายดายเหมือน COVID-19 ต้องสัมผัสอย่างใกล้ชิดจากผู้ที่มีตุ่มหนองจึงยังไม่ต้องระงับการเดินทางหรือกิจกรรมทางการค้าของคนทั่วไปในแต่ละประเทศนะครับองค์การอนามัยโลกขอความร่วมมือในการเฝ้าระวังและในการป้องกันการระบาดต่อไปครับพี่น้องครับเรายังคงจำเป็นนะครับต้องป้องกันทั้ง COVID-19 และเฝ้าระวัง โรคฝีดาษวานรครับติดตามกันต่อไปนะครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blogdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ